ครับ สวัสดีครับ ผมนายนพดล ทองนวล ชั้นม .ห้า เจ็ด เลขที่สอง วันนี้จะมาแก้เรื่อง เอ่อ ค่าวัดการกระจายข้อมูล ข้อที่ สิบเอ็ด ครับ โอเค ข้อที่ สิบเอ็ด นะครับ กำหนดข้อมูลชุดที่หนึ่งเนี่ยเป็น x หนึ่ง x สอง x สาม ไปถึง x สี่สิบ เนี่ย มีค่าเฉลี่ยของเลขคณิตแล้วก็ส่วนเบี่ยงเบนเนี่ยเท่ากับ ยี่สิบสี่ แล้วก็ แปด ตามลำดับนะครับ ก็ข้อมูลชุดที่สองเนี่ยก็คือ สองลบสี่ x หนึ่ง สองลบสี่ x สอง ไปเรื่อยๆจนถึง สองลบสี่ x สี่สิบ เมื่อ x หนึ่งจนถึง x สี่สิบ เนี่ยเป็นจำนวนจริงแล้วส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของชุดข้อมูลที่สองเนี่ยเอ่อจะมีค่าเท่าไหร่ ชุดที่หนึ่งเนี่ยแล้วก็ชุดสอง ชุดหนึ่งเนี่ยเรารู้ทั้งเอ่อรู้ทั้งค่าเฉลี่ยแล้วก็ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับ ค่าเฉลี่ย x bar ของชุดที่หนึ่งเนี่ยก็คือ ยี่สิบสี่ เอส ดี ของแล้วก็ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน เอส ดี ของชุดที่หนึ่งอ่ะก็คือ แปด ส่วนชุดที่สองเนี่ยเราไม่รู้เราซึ่งเราต้องไปหานะครับ โดยทำโดยแก้สมการนะครับ หา x bar เรา x เนี่ยไปใน สองลบสี่ x เท่ากับ x bar ของชุดที่สองเนี่ยก็จะเท่ากับ สองลบสี่ ยี่สิบสี่ คูณด้วย ยี่สิบสี่ นะครับก็เอา x bar แรกเข้าไปใน x bar ที่สอง ก็คือ สี่ เนี่ยคูณด้วย x x ก็คือ ยี่สิบสี่ ครับ ก็จะเท่ากับ สองลบเก้าสิบหก นะครับ แล้วก็ลบด้วยสองเนี่ยก็จะเป็นลบเก้าสิบสี่ ก็เป็น x bar ของให้เป็น x bar ของชุดที่ชุดที่สองครับ ทีนี้เราก็เอาแล้วทีนี้เราก็ไปหาค่าเบี่ยงเบนเฉลี่ยของชุดที่สองนะครับก็คือ เอส ดี ซึ่งก็คือเอา แปด เนี่ยของเอา แปด ก็คือ เอส ดี ของชุดที่หนึ่งเนี่ยมาคูณด้วย absolute ลบสี่นะครับ นี่ก็เท่ากับ แปด คูณ สี่ ก็เท่ากับก็จะเท่ากับ สามสิบสอง นะครับ จากนั้นส่วนส่วนเบี่ยงเบนค่าเฉลี่ยของชุดที่สองเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ สามสิบสอง ครับ ขอบคุณครับ